วันนี้นะคะเป็นทริปสั้นๆของครอบครัวเราอีกแล้วนะคะ2
โอ้เราเล่น
วัน 1 คืนกับที่บางแสนนะคะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ก็เป็นอ่างศิลา เขาก็จะขายอาหารทะเลกันเยอะๆเลย แล้วเราก็จะไปหาของกินกันตรงนั้น เอ็มนะคะ โอ ชิ หลับกันหมดเลย ถ้าเราเห็นครกก็แปลว่า
จะมีการขายส้มตำ
จะมีการขายส้มตำไม่ใช่ แล้วพี่จะเอาแมงกะพรุนว่ะให้ย่าซื้อแมงกะพรุนหน่อยพี่อยากกิน
มาไหมจ๊ะไม้เดียว15 7ไม้100ค่ะ
แล้ว
ได้หอยแมงภู่ไปกับหอยแครงพี่กายซื้อหอยแครงซื้อหอยแมงภู่ไปแล้ว
อะไรก็ได้
แล้วจะเอาอะไรอีกปะ
นี่ไงหอยนางรมน่ากิน
เอากินข้าวเหนียว
ถึงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะเดินทางกันไปตรงที่เป็นที่นั่งแบบปูเสือได้ จะได้ไม่ต้องเสียค่าที่นั่งนะคะ
อยู่ไหนอะ
นู่นน่าจะอยู่กับริมนู้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกับริมนู้น พี่ขอส้มตำสักหน่อยละ บางแสนอร่อยนะ
นู่นมาอ๋อร้านนู้น
ไง
นั่นน่ะร้านป้า
ปูแท้ไหมผสมหมูกับไก่ อร่อยจริงแซลมอนอ่ะคือความสด
เฮ้ยมีหอยแครงได้ไง
เนี่ย
อ๋ออยู่นั้น
นี่
อ้าวชิม เสียงดังกรุบกรุบเลย
ติดคอด้วยนะ
ชอบกิน นี่ผสมนมโคโบเหมือนกัน กาแฟโคโบคือกาแฟแบบไม่ผ่านความร้อน วันนี้นะคะเราพักกันที่ธาราเพลสนะคะ จองมาจากในเน็ตราคาไม่แพง 10 คน 3,000 กว่าบาท บ้านพักที่เราพักกันนะคะ ชื่อว่าธาราเพลสนะคะ จะมีทั้งหมด 10 คนทั้งหมด 3,500 นะคะ ก็จะมีเตียงเสริมให้อีก 2 เตียง ราคาก็ถือว่าประหยัดเลย แล้วก็พื้นที่นี่กว้างขวางมากเลย บริเวณนอกห้องนอนจะเป็นที่ห้องนั่งเล่นให้เรานั่งเล่นกันตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางเลย
ปลาหมึกน่ากิน เอาอันนี้ก่อน
อันนี้ฝันน่ากินไม่ใช่ อันนี้หอยดองกับอันนี้คือปูแป้น
ของแม่ไง
อะไรวะ
ของแม่ไง
พี่ชี้เราไปเล่น
เดี๋ยวเราจะล้าง
เดี๋ยวรอเบียร์เขาก่อนเนี่ย ก็เอาสิ
มันรู้ว่าคนนี้ก็มี
หอยดองอร่อยมากกินไหม อร่อยจริงจัง สวัสดีกันหน่อยน้องเล็กคุณสวัสดีครับก่อน
เฮ้ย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  ไอโมเดี๋ยวบังก็โอ้ยแบบ
นี่เราคือซุปเปอร์ฮีโร่ครับ
เอ๊ะยิ้มหน่อยค่ะ
ป้าครับ เบโมไม่อยู่ไม่ไหวแล้วครับป้าครับ
มากินกาแฟกันเช้านะคะ นี่ซื้อกลับบ้านอ่ะ